คือกบผมนะเพื่อนๆที่ผมเลี้ยงไว้มันโดนข่มขืนนะทุกคน คือแบบกลาง stream เลยนะ เป็นภาพที่ทุกคนไม่คาดคิดเลยดูดิ โอ้โห ไอ้วัฒนยุมันข่มขืนพี่เบิ้ม ผมก็เลยรีบไปดูนะ ผลปรากฏว่านี่เลย
วัฒนยุ วัฒนยุมึงทำอะไรเนี่ย โอ้ย ปล่อย โอ้ดูโอ้ย ปล่อย ทุกคนดูดิ ไอ้วัฒนยุมันจะข่มขืนพี่เบิ้ม วัฒนยุปล่อยปล่อยปล่อย ไอ้พี่เบิ้มมันเป็นตัวผู้ ปล่อยปล่อยเร็ว โอ้ยแล้วมึงก็จริงจังจังเลยเขาเป็นผู้ชาย มานี่มานี่มานี่ พี่เบิ้มเป็นผู้ชาย มึงก็เป็นผู้ชาย พี่เบิ้มเป็นผู้ชาย มึงก็เป็นผู้ชาย ไอ้อูดนู่นเป็นผู้หญิงนู่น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 อูดนี่นี่เอาอูดมาให้เลยเนี่ย นี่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 วัดอูดเนี่ย เอา เอาลองดูเอา แล้วเนี่ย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 เอาเอาอูดเนี่ยเอา เอาเอาดิ อะโธอย่าบอกนะไม่รัดอูดเอ้าไม่รัดเฉย ไม่รัดเฉย
เอ้ยเอ้ยวัฒนยุอุ้ยหยุดหยุดอันนี้มือกู อันนี้มือกู โอ้โหวัฒนยุรัดซะแน่นเลยนะครับได้ยังมาออดออดจะกิ้งแกลดกับมือผมด้วยนะครับผม นี่เห็นมือผมเป็นกบตัวเมียหรืออย่างไร อ้าวไอเอ นี่มึงก็เอากับเขาด้วยหรือ เวลาไปผสมกับกบตัวเมียเนี่ยเอเนี่ยไม่ค่อยจะผสมนะ แต่พอกับมือผมนี่โอ้โหดูดิเอวเด้งอย่างดีเลยเอเอ้ยอุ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 ้ยแรงไปแรงไปลูก แรงไป <laughs> โอ้ยมันมีความสุขแล้วกับนิ้วกูเนี่ย เอ๊ะ เอ๊ะอยา เนี่ยมาดูหลักฐานดิ มีอะไรเสียหายบ้างเนี่ย ไอ้สองตัวนั้นไม่เท่าไหร่นะ แต่มาดูคู่นี้ เอ้ย ใจเย็นลูกพี่ มึงคนละสายพันธุ์กัน <laughs> โอ้ย ไอเบียดอ่างก็ยังเด็กอยู่เลย เดี๋ยวไอ้แดงจะโดนคดีพรากผู้เยาว์นะเนี่ย ใช่ไหมยื่นโอ เฮ้ย เกี่ยวอะไรกับกูวะ
อากาศร้อนๆ เราจะพานอนยื่นโอไปคลายร้อนกัน โอ้ยสายตาเพชฌฆาตไม่ต้องถามว่าอากาศร้อนขนาดไหน ดูจากสายตานอนโอเป็นตัวอย่างได้เลย เดี๋ยวเราจะพาน้องยื่นโอของเราเนี่ยมาอาบน้ำขัดขี้ไคลหน่อยนะครับผม เออว่าแต่นี่มึงจะไม่ออกจากถ้วยเลยหรือไงลูก อืมสรุปกูต้องคว่ำให้มึงใช่ไหมเนี่ย นี่ไม่ออกกูต้องเทเลยนะครับผมไม่โกรธใช่ไหมลูกมาก็ขออาบน้ำขัดเนื้อขัดตัวให้นั้นยื่นโอหน่อยละกันนะครับเพื่อนๆโอ้ยตัวบักเอฟหนึ่งอะทั้งอาบทั้งฉี่เลือกเอาสักอย่างดิลูกเอาจะขึ้นถ้วยแล้วเออหลังจากที่อาบน้ำเสร็จนะเพื่อนๆเรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเฮ้ยจากสายตาเพชฌฆาตกลายเป็นตาแป๋วเฉยเลย ลูกกูเอ้ยน่ารัก การพัฒนาของน้อนอูดเนี่ยดูเหมือนว่าจะพัฒนาไปได้ไกลเลยจริงๆนะเพื่อนๆ โอ้ผมยังยอมใจท่านอนพี่แกเลยนะ เนี่ยเดี๋ยวเราเข้ามาดูใกล้ๆนะอูดเอ้ยทำอะไรอยู่โอ้โห ดูท่านอนมัน นี่มึงยังหายใจอยู่ใช่ไหมอูดเอ้ยอูดคือล่าสุดเนี่ยมึงมีฟูบนอนด้วยนะเนี่ยอูดดูท่าพี่แกก็จะสบายของแกแหละนะแต่ว่าตื่นนอนมาใหม่ๆยามเช้าเนี่ยมาเจอกบนอนท่านี้เนี่ยเป็นใครก็ต้องใจหายใจคว่ำเป็นธรรมดาใช่ไหมล่ะครับโอ้วันนี้ก็เล่นเอาใจพี่เกมนี้ตกไปอยู่ที่ตาตุ่มเท้าเลยทีเดียวนะป้าอูดได้เวลาไปอาบน้ำอาบท่าทำความสะอาดบ้านทำความสะอาดกองแล้วนะจะมานอนหงายท้องผึ่งพุงอย่างเดียวไม่ได้นะอูดนะไม่ได้บูลลี่ว่าอูดอ้วนนะแค่บอกว่าอูดอวบระยะสุดท้ายนี่เอาละแล้วก็ถึงขั้นตอนสำคัญนะครับผมทำความสะอาดให้นอนอูดนี่ดูมันดูมัน <laughs> นู่นไปนู่นแล้วนะครับหัวจะปวดจริงๆเลย
วันนี้เราจะมาแกล้งน้องเบียดอ่างเอ้ยและก็พี่ยื่นโอกบยักษ์ของเราโอ้เริ่มต้นเลยนะยื่นโอนี่มึงโดนแน่คนแรกเลยพี่ใหญ่จัดมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูดูท้องมันเพื่อนๆดูท้องมันโอ้ยนี่เดี๋ยว reaction ช้าๆให้ดูนะบึมบัมบึมบัมบึมบัมเป็นยังไงล่ะเพื่อนๆดูพุงกบอย่างเท่อันนอนนอนกูบอกเลยอีดตัดภาพมานะครับอุ้ยดูดีๆกบมีซิกแพคเฮ้ยโอ้นี่เท่เปล่าล่ะโอ้ อ่าขอโทษนะโอนะไม่โกรธกันเด้อนั่นโอเด้อนี่นะครับผมปะคิวต่อไปถึงคิวไอ้นี่แล้วเบียดอ่างน้องเล็กของเราไหนขอดูพุงสิเบียดอ่างโอ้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 ดูขามันดูขามันเพื่อนๆเฮ้ยขาเครื่องบินเลยนะเนี่ยปั่นเก่งจริงๆเลยไหนย้อนกลับมาดูอีกทีดิ <laughs> โอ้ยพอแล้วพอแล้วนะเบียดอ่างสงสารเบียดอ่างนะครับนี่
เบียดอ่างไปก่อนเด้อทุก
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับเราจะมาดูเจ้ากบไทยเผือกที่มีชื่อว่าเจ้าขาวนั่นเองนะครับผมวันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับมาดูผิวหนังเจ้าขาวนี่นะครับผมจะซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะเห็นเพื่อนๆบอกว่าพี่ทาสีหรือเปล่าไม่ได้ทาด้วยเพื่อนๆเด้อเนี่ยเผือกของจริงเลยนะครับผมตีเป็นกบชอบเผือกนะครับตัวนี้ <laughs> เจ้าขาวเนี่ยนะเพื่อนๆเป็นกบไทยเผือกของเราโอ้ยมันไม่ค่อยจะนิ่งเลยนะเพราะว่ากบไทยของเราเนี่ยไม่คุ้นนะครับเพื่อนๆจะไม่นิ่งเหมือนกบ bullfrog หรือ horned frog ที่พี่เกมเลี้ยงเลยนะตัวนี้นี่โอ้โหเปรียวจัดเลยนะครับผมปล่อยไปเนี่ยวิ่งปื๊ดเลยนะกระโดดโคตรสูงโอ้ยเนี่ยดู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 มันดูมันโอ้ไปแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวขออนุญาตไปไล่จับกบก่อนเด้อเพื่อนๆเด้อ ไปก่อนนะเฮ้ย
น้องยื่นโอขอเกาคางหน่อยนะอุ้ยน่ารักจังเลย <laughs> น่ารักจริงนะเนี่ย
น่ารักขนาดนี้แต่สายตาน้องโอนี่เพชรฆาตจริงๆเลยนะเพื่อนๆนะอ้าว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 จะเดินไปไหนเนี่ยโอ้ น้องโอจะเดินเข้าร่มนั่นเองอุ้ยน่ารักรู้ด้วยว่าร้อนแดดนะเพื่อนๆนะเห็นแล้วคันแค้วนะเพื่อนๆอยากจะบีบพุงให้ขี้แตกจริงๆเลยคันไม้คันมือ <laughs> นี่ดูพุงมานะเพื่อนๆนะตุ้ย ตุ้ย
<laughs> พุงโอโอ้ยตัวใหญ่จริงๆเพื่อนๆนี่ไม่ใช่หนังกบนะครับผมเอ้ยแต่เป็นหนังกบแหละไม่ใช่หนังคางคกนะเมื่อกี้พูดผิดโอ้นี่อะไรจูโอไม่ใช่แล้วอุ้ยไปถ่ายอย่างอื่นดีกว่าเดี๋ยวสิบแปดบวกจะขึ้นนะครับผมอืมถึงกับหันหนีเลย
กูก็อายนะพ่อนะ
อีหรือว่าเราจะลองจิ้มพุงโอดูจัดไปหนึ่งที่ คนละตัวแล้วไอ้บ้าเออเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำน้องกบนะครับว่าตัวไหนชื่ออะไรและแต่ละตัวเนี่ยเป็นกบสายพันธุ์อะไรเรามาทำความรู้จักกันนะครับสายพันธุ์แรกนะครับก็คือ African bullfrog นี่ตัวแรกเลยนะครับนอนยื่นโอโอ้ยเกาคางสักหน่อยน่ารักจุงตัวที่สองนะครับผมลูบหัวสักนิดเจ้าเอ๋นั่นเองตัดมาที่ตัวที่สามเพิ่งตื่นจากจำศีลพี่เบิมตัวที่สี่จอมดื้อของเราเจ้าวัฒนยุนี่มึงเนี่ยตัวที่ห้าก็คือนอนเบียดอ่างกระพริบตาหนึ่งที่ปิงตัวต่อไปนอนอูดตาแป๋วนะครับน่ารักอ้วนป่อมอ้วนป่อมเลยตัวนี้เรามาดูตระกูล horned frog แบบเร็วๆตัวแรกก็คือเจ้ากล้วยไข่นะครับตัวต่อไปเจ้ากล้วยหอมและอีกตัวก็คือเจ้าขนุนนั่นเองนะครับและที่ว่ายน้ำอยู่นี้ก็คือเจ้าแดงส่วนกบไทยก็มีนะครับเพื่อนๆก็คือกบไทยเผือกของเราตัวผู้ของเรานะครับตัวนี้ก็คือเจ้าขุนนะครับส่วนอีกตัวก็คือเจ้าขาวเป็นเพศเมียเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับน้องกบแต่ละตัวถ้าชอบก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยเด้อทั้งใน YouTube และใน TikTok
ก๊อกก๊อกก๊อกเบียดอ่างทำไรอยู่ลูกเออเบียดอ่าง อุ้ยนี่เบียดอ่างนะเพื่อนๆนะโอ้โหนี่มันเบียดอ่างสมชื่อจริงๆเลยเพื่อนๆ เฮ้ย เข้าไปได้ยังไงเนี่ยโอ้โห เอาน้ำมาไว้ให้เล่นเฉยๆนะมันก็ลงไปแช่ <laughs> โอ้เอ็นดู <laughs> น่าเอ็นดูจังเลยว่าเบียดอ่างเฮ้ยดูไปดูมาก็เหมือนกับกบนั่งจานดาวเทียมเหมือนกันนะเนี่ยอ่ะลองหมุนดูดิเบียดอ่างปิ้วปิ้ว <laughs> และในที่สุดถ้วยใบใหม่ของเบียดอ่างก็ได้ถือกำเนิดขึ้นโอ้โหตั้งใบละร้อยนะกูไปซื้อมาให้มึงเนี่ยเบียดอ่างก็ดูข้อแตกต่างได้เลยนะเพื่อนๆนะเบียดอ่างตอนเด็กๆเนี่ยโอ้โหเข้านอนถ้วยเล็กเนี่ยสบายแต่เวลาผ่านไปแค่แป๊บเดียวเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนใบใหม่ให้เบียดอ่างแล้วนะกูว่าไม่ถึงสองเดือนต้องได้เปลี่ยนอีกแน่เนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไรนะเพื่อนๆนะขอแค่น้องกบอยู่ยังมีความสุขก็พอเออถ้วยบักใหญ่หนึ่งอะเชิญเล่นตามสบายนะลูก
เฮ้อทำไมน้ำมันดูขุ่นๆวะ อืม มีสารแปลกปลอมเข้ามาหรือเปล่า กินอะไรวะ โอ้ โอ้ ก็ตามคาดเลยนะเพื่อนๆนะ นี่ก็คืออึกบอีกแล้ว ผลงานอันยิ่งใหญ่และก็เป็นอันที่น่าภูมิใจของเบียดอ่างเหมือนเดิมนะครับ ลงบ่อรวมทีไรมึงเนี่ยทำไรเพื่อนๆร่วมทีมทุกทีเลย เมือกขาวๆนี่คืออะไร เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันนะครับเพื่อนๆ พฤติกรรมของยื่นโอในตอนนี้นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่นี้ ก็คือการขัดขี้ไคลหรือว่าการทำความสะอาดร่างกายนะครับ แต่ถ้าให้เรียกอีกอย่างก็คือการลอกคราบนั่นเอง การลอกคราบของน้องกบนะครับ ก็จะเหมือนกับสัตว์เลื้อยคลานทั่วไป ก็คือการเจริญเติบโต เพียงแต่ว่าคราบของน้องกบเนี่ยจะนิยมเรียกกันว่าเป็นฟิล์ม แล้วจะลอกคราบได้เฉพาะช่วงที่ตัวน้องกบนี่โดนน้ำเท่านั้นนะครับ อย่างผมเองนี่ก็นานๆทีนะครับ พาน้องยื่นโอมาเล่นน้ำอย่างนี้จะได้เห็นน้องยื่นโอนี่ลอกคราบขัดขี้ไคลโชว์ให้ดูขนาดนี้นี่ก็โอ้ยน่ารักสุดๆไปเลยนะครับ นั่งดูนานมาก โอ้โหนี่นี่นี่เห็นคราบน้องโอไหม ผมถึงกับแหมมาช่วยน้องโอนี่ดึงเลยนะครับผมมาขัดเนื้อขัดตัวให้น้องโอเลย <laughs> นี่ใจเย็นๆนะลูกนี่เป็นยังไงบ้างเฮ้ยน่ารักจังเลย ลอกคราบออกมาเรียบร้อยแล้วคงจะสบายตัวน่าดูเลยนะเนี่ย
อุ้ยดูดิเพื่อนๆมีแต่ตัวน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะกบผมเนี่ย เอ ว่าแต่กลิ่นอะไรตุตุวะฮึวทันยุกลิ่นอะไรลูก ก็อากาศนี่มันร้อนจนตับจะแตกจริงๆนะ ผมก็เลยเอากบเนี่ยมาเดินเล่นสักหน่อย ก็จะแยกเป็นสองชุดนะครับ ชุดเล็กกับชุดใหญ่ เล่นน้ำชิวๆกัน แรกๆก็เหมือนว่าจะชิวอยู่หรอกนะ แต่หลังๆมานี่โอ้โห ปวนๆทั้งนั้นเลยกบกู ก็เหมือนที่เห็นกันในตัวอย่างแหละนะเพื่อนๆนะ แต่นั่นมันแค่ sample ของจริงในคลิปเต็มดูให้จบ <laughs> กูบอกเลยไม่ผิดหวัง จะว่าไปก็อยากจะดูอู๊ดว่ายน้ำดำน้ำเหมือนกันนะเนี่ย อู๊ดจัดให้พ่อสักทีดิ ว่ายน้ำให้ดูหน่อยเร็ว อึบอึบโอ้ย มึงก็ว่ายเอาแค่นี้ชีวิตนี้มึงจะไปทำอะไรกินได้เนี่ยอู๊ดนะว่ายได้แค่นี้นี่อื้ออ้าวอ้าวโอ้โห เหนื่อยใจจริงๆเลย อยากจะดูอู๊ดว่ายน้ำนี่เบียดอ่างว่ายดูให้เป็นตัวอย่างมาเลย <laughs> นี่มึงดูเป็นตัวอย่างไว้นะพี่อู๊ดนะ ไหนเบียดอ่างจัดไปบึ้มบึ้มบึ้มนี่ <laughs> โอ้โห และสรุปพวกมึงจะมารวมกันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยเออ
No.
เอ้ยเอ๋เอ๋นี่มาดูเอ๋กันสักหน่อยนะครับผมลูกพี่เอ๋ของเราเอ้ย นี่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 น่ารักนะเอ๋เนี่ย <laughs> ดูดิดูดิดูมันทำเพื่อนๆดูมันทำนี่ดูเอ๋อ้อนอย่างนี้นะครับ ก็อยากจะให้โอนี่อ้อนบ้างไหนโออ้อนพ่อดิลูก <laughs> โอ้โหดูมันตะปุ่มตะป่ำเต็มหลังเลยนะอย่างเท่อะครับผมแต่จะว่าไปแล้วนะเพื่อนๆคลิปนี้ก็จะ